สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมาChannel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมารีวิวนะครับ สินค้าที่สั่งไว้นะครับก็คือ ไฟทางโซล่าเซลล์นะครับ สามสิบวัตต์นะครับ ก็ เพิ่งรับของมานะครับเมื่อเช้านะครับก็มี การกระแทกนะครับของสินค้านะครับ ต้องเรียนว่า <coughs> สั่งมาแล้ว สี่ตัวนะครับสี่ตัว นะครับสี่ตัว นะครับสี่ตัวนี้เป็นตัวที่ห้านะครับ ก็สั่งมานะครับสั่งที่สั่งมาเพราะว่า ไฟเขา สว่างดีมากนะครับก็เลยสั่งมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาแกะนะครับ ก็มีการกระแทกนะครับเรียบร้อยดีนะครับ อ่านะครับ นี่ฮะก็ กล่องนะครับที่บรรจุภัณฑ์มานะครับก็โอเคนะครับไม่มีบุบไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีบุบนะครับ ก็ตัวนี้ใช้ใช้งานดีมากนะครับสามสิบวัตต์ตัวนี้นะครับนี่ฮะ ก็เลยสั่งมาใช้ข้างหน้าบ้านของตัวเองตรงนี้นะครับเพื่อประหยัดไฟนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็น ไฟเอ่อ ไฟสีขาวนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ก็ข้างในก็มีการกระแทกด้วยนะครับข้างใน นะครับ นะครับ ก็ มีฐานนะครับตัวฐานนะครับ ตัวฐานนะครับ ทีนี้ก็จะมีตัว แผงไฟนะครับตัวไฟนะครับแล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์ นะครับไม่มีรอยบุบรอยอะไรนะครับ โอเคใช้งานน่าจะ โอเคฮะโอเคไม่มีรอยบุบนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี นะครับ อ่า ก็มีคู่มือนะครับท่านผู้ชม มีคู่มือในการใช้งาน นะครับมีคู่มือนะครับแล้วก็น็อตนะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับก็ ใช้มาแล้วนะครับใช้ดีมากนะครับไฟโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับพอติดตั้งเสร็จเราก็กดปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็แค่นั้นนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยเป็นไฟอัตโนมัตินะครับเป็นไฟอัตโนมัตินะครับเปิดครั้งเดียวก็สามารถที่ใช้งานได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าติดติดตั้งยังไงเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ